สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ พ่อใหญ่มหา ได้นำพระสมเด็จวัดระฆัง เรียกว่าอยู่ในยุคปลายนะครับช่วงปลายของยุคปลาย แล้วก็เป็นวรรณะเนื้อ ผิวมะกอกสุกนะครับเพื่อนๆองค์นี้ วรรณะเนื้อผิวมะกอกสุกก็เป็นหนึ่งในวรรณะสีผิวของวัดระฆัง ที่ท่านอาจารย์ตรียมประไว้ได้กล่าวไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น วรรณะเหมือนสีสีมันปูสีเหลืองฟักซองสีเหลืองขมิ้น สีแตกลายขนกประหลอดสีแตกลายงาสีแตกลายสังคโรคสีแตกรากผักชี หรือแม้กระทั่งสี ไข่นกกระทา นะครับ ซึ่งก็เป็นการ เทียบเคียงร่องรอยการเกิดขึ้นของธรรมชาตินะครับเพื่อนๆก็แปลกนะครับ มวลสารที่เป็นปูนเปลือกหอยเนี่ยเมื่อคลุกเคล้าด้วยมวลสารชนิดต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นผงปัตมังผงอิติเจผงตรีนิซึงเห ดินโป่งเหลืองหินศิลาสกุลหินแร่ทอง หรือแม้กระทั่ง ดินเจ็ดป่าดินเจ็ดท่าดินเจ็ดสะดินหลักเมืองเนี่ย คลุกเคล้าเข้าด้วยกันนะครับเพื่อนๆออกจากบล็อกพิมพ์เดียวกัน ออกจากมวลสารที่มาจากบาทเดียวกัน บล็อกพิมพ์เดียวกัน ไม่กี่นาทีเนี่ยแต่เมื่อการเวลาผ่านไปนะครับ อยู่ต่างที่ อยู่คนละแห่ง แต่วรรณะเขาก็แตกต่างกันออกไป ทั้งที่เกิดจาก บล็อกเดียวกันนะครับเพื่อนๆมวลสารก็บาทเดียวกัน อันนี้ก็เป็นความมหัศจรรย์นะครับ อย่างองค์นี้นะเพื่อนๆเราดูเกศนะครับ เกศเอียงไปทางด้านด้านด้านขวาเรานะเพื่อนๆนี่ด้านด้านขวาเราซ้ายองค์พระนะเนี่ยนี่คือด้านขวาเราที่พระมหาพูดอยู่เนี่ย ด้านขวาเราแต่ว่าซ้ายของพระเกศท่านเอียงนะเพื่อนๆดูดีๆนะครับองค์นี้เกศเอียง นะครับ ส่วนเนื้อองค์นี้พ่อใหญ่มหาเคยลงไว้แล้วครั้งหนึ่งนานแล้ว แต่พ่อใหญ่มหามาไล่อ่านคอมเมนต์ดูเห็นเพื่อนๆอยากให้เอามาดูอีกครั้งหนึ่ง มีมีเม็ดหยกมีเม็ดพระธาตุ มี เหมือนกับเป็นฟองฟองเต้าหู้นะครับเพื่อนๆที่ครูบาอาจารย์ท่านพาเรียกนะครับฟองเต้าหู้ เหมือนกับเป็นคราบ คราบสนิมน้ำสนิมเหล็ก ไขพระที่เกิดขึ้นจาก น้ำว่านแล้วก็ มวลสารที่เป็นพวกเนื้อผงเกสรนะ ขึ้นมา อย่างที่เราเห็นเนี่ย คราบดำๆสีน้ำตาลอย่างเงี้ย คือ พระสมเด็จเนี่ยโดยกายภาพเรามองด้วยตาเปล่าเหมือนกับผิวท่านเสมอกันนะแต่อันที่จริงไม่เสมอนะเพื่อน เอฟ ซี ทั้งหลายครับเนี่ย ตรงไหนต่ำเนี่ย คราบน้ำว่านคราบน้ำมันก็จะ ไหลซึมไปจุดนั้น เมื่อถูกแดด ถูกความร้อนถูกความชื้นนะครับแต่ถ้าอากาศเย็นผ่านอากาศแล้วดูเย็นของแต่ละปีมาเนื้อก็จะยุบเข้าไป เจออากาศความร้อนของแต่ละฤดูของแต่ละปีนานเข้าเนื้อก็พองขึ้นอย่างนี้นะครับจึงก่อเกิดสนิมน้ำสนิมเหล็กที่เราคุ้นเคยกัน นะครับ ก็ เราก็จะเห็นเส้นเนี่ยกับเส้นบังคับพิมพ์ เส้นขอบกระจกเส้นวาสนาที่เราคุ้นเคยกันนี่แหละครับ ชัดเจนนะครับองค์นี้ ดูแล้วพระองค์นี้เหมือนกับ จะจะไม่สมมาตรนะเพื่อนๆจะโค้งงอ โค้งงอเพื่อนๆดูนะครับเห็นไหมครับอย่างเงี้ยบิดเบี้ยวนะครับบิดเบี้ยว พ่อใหญ่มหาเคยเอาขมิ้นลงตรงนี้ตรงนี้คือ ท่านหลุดไปแล้วนะเพื่อนๆเนื้อท่านหลุด พ่อใหญ่มหานี่บอกทุกครั้งนะครับเวลาพิสูจน์พระ คือจะไม่กล้าพิสูจน์ตรงๆนะเพื่อนๆ คือจะจะมองนะจะมอง จะมองมองหาว่าตรงไหนที่ท่านหลุดตรงไหนที่ท่านแตกตรงไหนที่ก้อนมวลสารนี่หลุดออกไป ก็จะเอาขมิ้นลงตรงนั้นด้วยความเคารพนะครับเพื่อนๆถึงแม้พ่อใหญ่มหาเป็นสาย hardcore พิสูจน์พระ ตัวยงเลยแต่ว่าก็ ก็ไม่กล้าที่จะตั้งใจเจาะท่านโดยตรงนะเพราะว่า เป็นเหมือนตัวแทนพุทธปฏิมาที่เราเคารพศรัทธานะครับเพื่อนๆยกเว้นว่า แคลงคลางใจจริงๆ เพื่อนๆเคยสังเกตไหมครับพระบางองค์เนี่ยเราตัดสินไม่ได้ภายในเดือนเดียวนะบางครั้งเป็นปีนะครับเพื่อนๆแปลกไหมครับเราได้พระมาหนึ่งองค์เนี่ยเราแบบดูแรกๆนะวันที่เราได้มาเราแบบเราเอาไว้อีกที่หนึ่งอะที่แบบองค์เนี้ยไม่ใช่หรอกไม่ใช่ แต่ เมื่อเราศึกษาข้อมูลเมื่อเรามีองค์ความรู้เหมือนมันสะกิดใจสักอย่างหนึ่งนะ พ่อใหญ่มหานี่มีหลายองค์นะเพื่อนๆด้วยความเคารพนะครับพ่อใหญ่มหาเนี่ย ปฏิบัตินะครับเพื่อนๆทำวัดเช้าทำวัดเย็นนะครับปฏิบัติคาถาชินบัญชรนี่สวดสวดมนต์นะครับ สวดตลอดนะครับเช้าสิบจบเย็นสิบจบนะเพื่อนๆก่อนไปทำงานตื่นมาตีสี่นะครับตีสี่ทุกวันนี่ครับ ใช้เวลาสามสิบนาทีนะครับก่อนที่จะอาบน้ำแต่งตัวทานกาแฟก็ไปทำงานเนี่ย ทุกวัน อันนี้ไม่ได้มาเป่าประกาศให้เพื่อนๆรู้ประการในแต่มันมันพูดความในใจ นะครับเพื่อนๆคือคือคนเราถ้าหากว่าไม่ทำจริงก็คงไม่กล้าพูดหรอกเนาะ อันนี้โดยส่วนตัวนะครับคนอื่นพ่อใหญ่มหาไม่รู้นะครับโดยส่วนตัวเราเนี่ยถ้าอันไหนที่เราไม่ทำเนี่ยเรามาประกาศบอกเพื่อนๆเนี่ยผ่านสื่อมันคงไม่ มันมันกระด้างปากมันแบบไม่น่าใช่นะ แต่อันไหนที่เราทำอยู่ทุกวันทุกวันมันมันเป็นเรื่องแบบปิติเป็นเรื่องของความสุข เป็นการประกาศเชิญชวนให้เพื่อนๆมาทำดีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆอยากว่าทำไปเถอะครับ เรา เพียงแค่สวดมนต์ พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ แล้วก็นั่งสมาธิแค่นี้ก็ ก็มีความสุขนะเพื่อนๆถ้าเรามีเวลาเราลองทำดูแล้วเพื่อนๆจะจะติดใน รสพระธรรม คือถ้าทำไปแล้วนี่ถ้าวันไหนไม่ได้ปฏิบัตินี่ไม่ได้นะเพื่อนๆเหมือนขาดอะไรสักอย่างหนึ่งนะอันนี้เป็นเรื่องจริงถ้าใครที่เป็นผู้ปฏิบัติ เหมือนพ่อใหญ่มหาเนี่ยถ้า ถ้าวันไหนไม่ได้นั่งสมาธินี่มันไม่ได้นะนอนไม่หลับนะเหมือนกับขาดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ นะครับเป็นเป็นเช่นนั้น เนี่ยพ่อใหญ่มหาก็เอาขมิ้นลงตรงเนี้ย ก็ปรากฏเหลืองนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเห็นคราบคราบ สีเหลืองอยู่นะครับถ้าไม่หลุดนะครับเนี่ยตรงเนี้ยอันที่จริงถ้าองค์ไหนพิสูจน์ด้วยสีเหลืองแล้วเนี่ยถ้าถ้าเหลืองนี่เขาหลุดได้ง่ายนะเพื่อนๆหลุดแป๊บเดียวก็หลุดแล้วนี่เอาอะไรเช็ดก็หลุดออกไปเลย แต่ถ้าแดงเนี่ยไม่ได้นะแดงเนี่ยแดงติดในเนื้อพระเลยนะแดงเลือดนกเลยนะเพื่อนๆแดงแจ๋เลยนะ แป๊บเดียวนี่แดงขึ้นมาเลยเป็นเช่นนั้นก็มีนะ แต่เพื่อนหลายท่านก็บอกว่าเออ ถ้า ถ้าเหลืองอ่ะปูนปลาสเตอร์ท่านว่าอย่างนั้น <laughs> เออ ถ้าเหลืองก็เป็นปูนปลาสเตอร์นะครับ ถ้าแดงก็เป็นปูนเปลือกหอยท่านว่าอย่างนั้นก็ ตรงข้ามกันนะครับก็แปลกดีนะครับไม่รู้ว่าท่าน ท่านใช้ตรรกะคิดยังไงนะจากองค์ความรู้ที่เราศึกษามาค่อนข้างเยอะเนี่ย ก็ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆแต่การที่พูด มาแบบนั้นคำตอบ ก็มีอยู่แล้วนะครับพ่อใหญ่มหาก็ตอบไปหลายครั้งก็ถือว่าเป็นคำถามที่ ที่มีประโยชน์พ่อใหญ่มหาก็ ไม่เป็นไรนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยด้านหลังนี่ก็เป็นว่าหลัง เหมือนขนมตุ๊บตับเลยนะเพื่อนๆ เหมือนหลังบางตำราก็เรียกว่าหลัง หลังเสนียงนะครับเนี่ยหรือว่าหลังเพียงท่านว่าอย่างนั้นนะครับ พ่อใหญ่มหาก็พยายามศึกษาค้นคว้าว่าหลังเสนียงหรือหลังเพียงเนี่ยเป็นยังไง หลังเพียงก็ ก็เป็นหลังแบบ จะเป็นรอยหนอนด้นก็ไม่ใช่ จะเป็นเหมือนแบบหลุมพระจันทร์เต็มเลยนะ จะเป็นรอยขนมตุ๊บตับรอยขนมพยาศาสตร์หรือว่า รอยขนมเปี๊ยะ หลังขนมเปี๊ยะหลังขนมขยาศาสตร์หลังขนมตุ๊บตับ ก็ไม่ใช่แต่ หลังเพียงท่านก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับในตำรานะ ในตำราหลังเพียงเป็นอย่างนี้นะเพื่อนๆเป็นเป็นอย่างนี้จริงๆ เพื่อนๆถ้ามีเวลาก็ลองศึกษาดูนะครับ แต่คนที่กำหนดศัพท์นี้ก็ก็แปลกนะครับ <laughs> เหมือนหลังวิเสนียดนะครับที่ท่านว่าหลังวิเสนียดนะ พ่อใหญ่มหาก็มักจะเรียกว่าหลัง หลังเสี้ยนไม้นะ ครูบาอาจารย์ท่านพาเรียกว่าหลังหวีเสนียดหลังเสนียดแต่พ่อใหญ่มหาก็เรียกว่าหลัง หลังเสี้ยนไม้นี่ครูบาอาจารย์หลายท่านก็เรียกว่าหลังเพียง นะครับนี่แต่ในรูในหลุมหลังเนี่ยก็มีรอย คราบแคลไซต์ขึ้นเดี๋ยวจะให้ดูกล้องขยายนะเพื่อนๆนี่เราดูจาก ภาพรวมอย่างนี้ก่อน ให้เพื่อนๆดูว่า อย่างเงี้ยถ้าแม่เหล็กดูดดูดติดไหม ด้วยความเคารพนะครับบางท่านก็ไม่ชอบนะ พิสูจน์พระด้วยน้ำขมิ้นหรือว่าเอาแม่เหล็กมาพิสูจน์พระท่านก็ไม่ชอบนะบางท่านเพื่อน เอฟ ซี ก็ไม่เป็นไรนะครับพ่อใหญ่มหาก็ศึกษามาด้านนี้ชอบอย่างนี้นะ คือ คือเราเราอยากเก็บพระที่มันแบบมีมีเรื่องเล่ามีตำนานนะเพื่อนๆ เข้าใจไหมครับ <laughs> คือเราอยากศึกษาพระเจ็บพระ ที่มีเรื่องเล่าในตำนานว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะแล้วมัน มันรู้สึกเหมือนได้ผจญภัยอ่ะเหมือนเราได้ไปแสวงหาขุมสมบัตินะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆนึกภาพออกใช่ไหมครับ ถ้าเราศึกษาพระเพียงแค่ว่ามันเหมือนมันใช่ เหมือนที่คนเขาอื่นเขามีมันก็จบมันง่ายเกินไปเพื่อนๆมันไม่ได้ผจญภัยนะครับแต่ถ้าเราคิดว่าเราได้ศึกษาพระเหมือนเราได้ไป หาสมบัติตามลายแทงอย่างเงี้ยโอ้โหต้องเจาะพระต้องพิสูจน์พระต้องขมิ้นลงต้องเหล็ก แม่เหล็กมาดูหรือสรรหาพระที่แบบแปลกๆที่มีในตำนานที่มันไม่มีที่คนไม่เคยเจออย่างเงี้ย ที่คนเขาไม่มองอย่างเงี้ยที่คนเขามองข้ามอย่างเงี้ยมันเหมือนได้อ่านลายแทงสมบัติตามหาขุมสมบัตินะเพื่อนๆเพราะอย่างมหา ด้วยความเคารพนะครับคิดอย่างนั้นจริงๆนะจึงทำทุกอย่างที่แบบไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับ ดูองค์นี้นะครับเพื่อนๆ เราดูดูทุกจุดนะครับ อันนี้ไม่มานะเพื่อนๆอย่างเงี้ยตรงนี้ไม่มีแสดงว่า แร่ธาตุกายสิทธิ์ตรงนี้ไม่ไม่ปรากฏนะเพื่อนๆเอามามามาอ่อนๆนะครับ ดูดูด้านหลังจะมีไหมเพื่อนๆอย่างน้อยเราจะได้กลัวนะเพื่อนๆถ้าเป็นถ้าเป็นพระเก่าพระแท้พระทันยุคจริงๆยังไงก็ต้องมาไม่มากก็น้อยนะเพื่อนๆ ไม่น่าคนหลังท่านก็ต้องมีนะเพื่อนๆ เราทดลองดูนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆมานะครับอยู่ด้านหลังนะครับ อยู่ด้านหลังอยู่ด้านหน้านะครับองค์นี้ด้านหน้าก็มีนะครับ ดูอีกรอบนะครับ มานะครับเพื่อนๆดูด้านหน้าอีกรอบหนึ่งนะครับ อย่างนี้ทำให้เราได้เห็นไหมครับเพื่อนๆทำให้เราได้ศึกษาได้รู้ที่มาที่ไปนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเอาองค์นี้เข้ากล้องขยายกำลังสูงดูดูไปพร้อมกันนะครับเพื่อนๆเป็นเป็นแบบไหนนะครับ เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูนะครับ ด้วยองค์ความรู้ที่เรามีนะครับ เราศึกษาพระ ด้วยองค์ความรู้จริงๆเนี่ยเราจะได้ ได้เห็นพระที่ จารึกไว้ในตำนานจริงๆนะเพื่อนๆ เนี่ยเพื่อนๆดู ดูผิวพรรณท่านเนี่ยครับแห้งแกร่งมากเลยนะเพื่อนๆเนี่ยแห้ง ถูกกระเบื้องนี่ดังคลิกๆเลยนะเพื่อนๆเนี่ย วางเนี่ยดังคลิกๆเลยนะเพื่อนๆไม่แตกนะครับเหมือนแผ่นหินอ่อนเลยนะ แต่เวลาเข้ากล้องเหมือนท่านฉ่ำด้วยน้ำมันนะ เรียกว่าฉ่ำนวลนะเพื่อนๆ เนี่ยเม็ด เม็ดเนี่ยเป็นเม็ดเม็ดหยกนะเพื่อนๆเนี่ยเม็ดหยก เนี่ยปลายเกศเนี่ยเอียงไปทางด้านขวาเราซ้ายองค์พระนะพระพักเนี่ยเหมือนเป็นรูปวงรีนะเพื่อนๆ เนี่ยดู ดูคราบน้ำมันตังอิ้วนะเพื่อนๆ นี่ก็เม็ดหยกนะครับเพื่อนๆนี่เม็ดหยก นี่ก็เม็ดหยกครับ องค์นี้คลาสสิกมากนะ เม็ดพระธาตุนะครับเพื่อนๆนี่เม็ดพระธาตุ เราดูไป เนี่ยเม็ดแดงนะครับ เพื่อนๆดูดูเส้นบังคับพิมพ์เขาเนี่ย เส้นบังคับพิมพ์เขาในเนื้อเนี่ยเนื้อในปิ้นเข้ามาด้านในนะเพื่อนๆ มันมันเป็นธรรมชาติเวลากดลงนะเพื่อนๆแท่นมันเวลากดลงเนี่ยเนื้อตรง เส้นขอบกระจกเนี่ยเส้นบังคับพิมพ์เนี่ย ปิ้นเข้ามาด้านในเลยนะเพื่อนๆดูนะครับ เรามาดู ขยายใกล้ๆกันนะครับ อย่างเงี้ยพ่อใหญ่มหาเนี่ย เก็บเลยนะครับเพื่อนๆอย่างเงี้ย เม็ดหยกเราดูเราดูเม็ดหยกหินหยกนะเพื่อนๆ หินหยกเขาก็เป็นอย่างเงี้ยเป็นหินเขียวนะครับเพื่อนๆเม็ดหยก งดงามนะครับองค์นี้ เราไม่ต้องไปตาม เพื่อนๆต้องถามใจตัวเองก่อนนะเพื่อนๆเรา ถ้าเราอยากจะหาพระตามที่เขาขายตามที่เขาต้องการตามที่เขาเล่า คนเกิดก่อนก็ไม่ใช่ว่าจะพูดถูก คนเป็นเซียนก่อนก็ไม่ใช่ว่าเขาจะพูดถูก เขาพูดไปตามสิ่งที่เขาต้องการเพื่อนๆเข้าใจตรรกะในการมองไหมครับ ดังนั้นเนี่ย เราศึกษาพระสมเด็จ แบบไหน สะสมพุทธคุณต้องการ ได้ให้ท่านมาครอบครองเพื่อ หวังที่จะปกป้องคุ้มครอง เราก็ต้องเสาะแสวงหาตามองค์ความรู้จริงๆนะเพื่อนๆ เพื่อนๆดูดูมือนะ เนี่ย ดูมือมือขวาทาบมือซ้ายนี่ครับนี่ เนี่ยชายจีวร เป็นการ จดที่ข้อศอกตรงนี้นะครับ ดูเนื้อท่านนี่แบบเนื้อ เนื้อนี่ น้ำมันตังอิวเลยนะ เพื่อนๆเห็นเม็ดหยกไหมครับอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยนะครับพระ พระเก่าพระแท้พระโบราณนี่ คืออายุธรรมชาตินะเพื่อนๆเราดูมวลสาร มวลสารได้ดังที่กล่าวมา แล้วก็ ความเก่า ความเก่าดูเนื้อพระความเก่าให้กับเพื่อนๆแล้วก็ความเป็นธรรมชาติเนี่ย สามอย่างเนี้ย เรา เราจับเลยนะเพื่อนๆ สามอย่างเนี้ย เราจับเลยนะ นี่แหละคือ แท้แน่นอนครับ พ่อใหญ่มหานี่จะ พิมพ์ตำหนินี่สุดท้ายนะเพื่อนๆ ตอนนี้ใครมาพูดเรื่องพิมพ์เรื่องตำหนิเนี่ยถือว่าเชยนะเชยมาก ออกจากพิมพ์เดียวกันที่พ่อใหญ่มหาพูดเมื่อกี้ข้างต้นน่ะ อยู่คนละที่ต่างการต่างเวลาเนี่ย มันก็ทำให้พิมพ์บิดเบี้ยวทำให้ตำหนิที่ไม่เหมือนกันปรากฏอยู่แล้ว เพราะพระท่านก็มีปัจจัยสี่ ธาตุทั้งสี่ เหมือนตัวเราเนี่ยเหมือนตัวคนเราเนี่ยเพื่อนๆดูสิครับนี่ เม็ดหยกเห็นไหมครับ เนี่ยเม็ดหยก เพื่อนดูนะครับ ความงามนะครับแล้วมาดูด้านหลังนะเพื่อนๆดูด้านหลัง ที่พ่อใหญ่มหาบอกด้านหลังนี่ หลังหลังเพียงเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆ เรามาดูคราบแคลไซต์ที่เกิดขึ้นในหลุมนะเพื่อนๆ อย่างนี้นะเพื่อนๆ เรียกว่าเป็นคราบ ซ้อนกันเข้ามานะเพื่อนๆเห็นไหมครับ คราบแคลไซต์ขึ้นในองค์พระนะครับ เป็นสิ่งที่แปลกประหลาดนะ เพื่อนๆมีทุกจุดเลยนะครับ เห็นไหมครับนี่ มันกลับเป็นคราบ คล้ายกับฟองเต้าหู้นะครับเพื่อนๆนี่เขาเกิดขึ้นในหลุมเนี่ย ในหลุมแต่ละหลุมเขาเกิดขึ้น แล้วก็มาเคลือบกับผิวพระอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อนๆอย่างนี้นะครับ เหมือนกับเป็น คล้ายๆกับเป็นแผ่นเป็นแผ่นหิมะนะครับ เคลือบผิวพื้นดินนะแบบประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆ อย่างเงี้ย เราก็เห็นเม็ดหยกนะครับเม็ดหยกเนี่ยเขาเนี่ยขาวขาวคล้ายกับฟองเต้าหู้เนี่ยอย่างเงี้ยเขาเกิดขึ้นในหลุมนะเพื่อนๆ ทุกหลุมเนี่ยจะมีคราบอย่างเงี้ย แปลกไหมครับ แล้วพออย่ามาหาส่องดูก็เหมือนเป็นคราบแบบเหมือนกับฟองเต้าหู้เลยนะครับเคลือบบางๆสี สีขาว อย่างเงี้ยเพื่อนๆเนี่ยอย่าง เม็ดแดงนี้ครับเม็ดแดง เห็นไหมครับ เม็ดแดงเพื่อนๆดูรอบขุมเม็ดแดงเห็นไหมครับอย่างเงี้ย เป็นคราบแคลไซต์ผุดขึ้นเห็นไหมครับรอบนี่เพื่อนๆดูนะ รอบรอบเม็ดแดงเนี่ย เขาจะมีคราบแคลไซต์อย่างเงี้ย ขึ้นเต็มเลยเห็นไหมครับเนี่ยอย่างที่พยายามหาชี้เนี่ย เนี่ยเม็ดหยกเหมือนกันนะครับขอบเม็ดหยกนี่บางทีคราบ ฟองเต้าหู้นี่เขา เขาทับ เขากินเขาเกาะ เม็ดหยกเลยนะเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่นี่เม็ดหยกด้านในเนี่ยเขาเกาะเขากิน เม็ดหยกเลยนะครับ แล้วก็มาดูเม็ดดำ เม็ดดำที่เป็นอาจจะเป็น เม็ดเหล็กไหลไผ่ดำนะเพื่อนๆเห็นไหมครับ คราบฟองเต้าหู้เขาขึ้นเลย เนี่ยเขากินไปเลยนะครับ ตามขอบเห็นไหมเขาขึ้น ทับถมไปเลยนะครับเนี่ยก็ขึ้นสีขาวๆเนี่ยก็ขึ้นทับถมเม็ดดำไปเลยนะครับ เพื่อนๆดูนะครับนี่ อย่างนี้ เป็นเป็นทุกหลุมเป็นทุกที่นะเพื่อนๆคราบขาวๆเนี่ย ที่พระเยมหาบอกข้างต้นความมหัศจรรย์นะครับ องค์เนี้ย เพื่อนๆดูดูนะครับ เนี่ยเม็ดหยกอีกเพื่อนๆเห็นเม็ดหยกใช่ไหมครับเนี่ยเม็ดหยก เนี่ยเม็ดหยกแล้วก็เม็ดแดงเห็นไหมครับแล้วก็มีคราบฟองเต้าหู้ขึ้นมาคราบแคลไซต์ขึ้นมา ขาวใสเนี่ย เหมือนเกล็ดแก้วเลยนะเพื่อนๆเนี่ย เหมือนเกล็ดแก้วเลยนะครับนี่คือ เหล็กไหลไผ่ดำนะเพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ยเขาขึ้น คราบแคลไซต์ขึ้นทับเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย ใสเป็นแก้วขึ้นทับบนเกล็ดเกล็ดนี่คือเหล็กไหลไฟดำนะ เรียกว่าวัตถุที่มาจากนอกโลกนะครับเพื่อนๆเรียกว่าเป็นหินจักรวาลนะ คนโบราณโบราณนะเขามีความเชื่อเรื่องเรื่องนี้อยู่แล้วนะเพื่อนๆเนี่ยคือ เม็ดเนี้ยเป็นเม็ด เรียกว่าเป็น เม็ด เศษอิฐผสมก่อกำแพงนะเพื่อนๆคราบแคลไซต์ขึ้นทับถมเลยนะ องค์นี้เป็นเป็นองค์องค์ครูให้พ่อใหญ่มหาเลยนะเพื่อนๆเพื่อนๆดูคราบแคลไซต์สิครับขึ้นเต็มเลยนะอย่างเงี้ย เนี่ยบางๆเกล็ดบางๆใสเหมือนแก้วเลยนะเพื่อนๆ ขึ้นเกลอะเต็มไปหมดเลยเนี่ยอย่างเงี้ยมันมาได้ยังไงเพื่อนๆมหัศจรรย์นะครับองค์เนี้ย เราดูด้านข้างนะครับ ดูสิครับเพื่อนๆนี่นวลฉ่ำอ่ะเพื่อนๆเนี่ย นวลฉ่ำที่โบราณท่านว่าเนี่ยนี่เพื่อนๆดูเม็ดหยกสิครับอย่างเงี้ย เนี่ยนวลฉ่ำเลยนะ ถ้า น้อยที่เราจะมีนะเพื่อนๆถ้าไปดูพิมพ์นะ ถ้าพิมพ์อ่ะพิมพ์ตำหนิเนี่ยเขาก็ไม่มองพระองค์นี้เพื่อนๆด้วยความเคารพนะครับ พวกขายพระเนี่ยเขาไม่มองเอา องค์นี้ถ้าถ้ามองพิมพ์นะมองตำหนินะ แต่ถ้ามองมวลสาร มองความเก่า มองความธรรมชาติสามอย่างเนี้ย โอ้โหพิมพ์เนี่ยมาทีหลังนะ เซียนระดับประเทศเขาพูดอย่างนี้นะเพื่อนๆต้องมองสามอย่างนี้ จบเลยนะเพื่อนๆมวลสาร เพื่อนๆเห็นมวลสารที่พ่อใหญ่มหาบอกไหมครับนั่นแหละ ความเก่าอย่างเงี้ยมันเลียนแบบไม่ได้นะ อย่างนี้มันเลียนแบบไม่ได้นะครับ แล้วก็ธรรมชาตินี่เห็นไหมครับ จบเลยนะครับแค่นี้ จับเลย เนี่ยถ้าใครมีองค์ความรู้ใครสังเกต เราจะได้เปรียบ คนอื่นเนี่ยเพื่อนๆดูอย่างนี้นวลฉ่ำไหมครับ นี่แหละโบราณท่านบอกว่านวลฉ่ำต้องเป็นอย่างนี้เพื่อนๆตรงนี้นะครับที่เอาขมิ้นลง เพื่อนๆดูเห็นไหมนี่คราบขมิ้นยัง <laughs> เนี่ยคราบขมิ้นยังติดอยู่เห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย เนี่ยคราบขมิ้นยังติดอยู่นะครับเนี่ย ตรงนี้ท่านหลุดนะครับ แล้วเนื้อด้านในพระสมเด็จก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับเนื้อฉ่ำ เนี่ย เหมือนมีเนื้องอกขึ้นมาเห็นไหมครับเหมือนหินงอกหินย้อยอ่ะเพื่อนๆเห็นไหมครับ เนี่ยเม็ดแดงเม็ดดำเห็นไหมครับมวลสารสีต่างๆเนื้อมวลสารทุกชนิดที่พระมหาพูดมาเห็นไหมครับ เห็นเกลอะเต็มไปหมดเลย เห็นไหมครับนี่หินงอกหินย้อยแคลไซต์ขึ้นมาเหมือนหิมะนะเพื่อนๆ คราบแคลไซต์อ่ะเพื่อนๆนึกภาพออกใช่ไหมครับ เขาจะสมเด็จเขาจะมีสองชิ้นนะสองสองชั้นนะเพื่อนๆสองชั้น เนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนๆ เราดูภาพนี้ นี่แหละครับ นี่แหละครับเพื่อนๆเนี่ยคราบแคลไซต์อ่ะเหมือนเกล็ดหิมะครูบาอาจารย์ท่านบอกนะครับ เหมือนเกล็ดหิมะนะครับ ขึ้นเต็มเลยนะครับเนี่ย มาได้ยังไงเพื่อนๆนี่ก็เป็นสีเหลืองๆก็พยายามหาเอาขมิ้นลงนะครับ อย่างนี้นะครับ ถ้าใครดูคลิปของพี่ตีแลบก่อสร้างนะครับจะดูจะชัดเลยนะครับ ท่านพูดเหมือนเกล็ดหิมะเลยนะครับ คราบแคลไซต์เนี่ย เนี่ยเม็ดหยกนะครับ เม็ดหยกเนี่ยขาวๆนี่ไหม เหมือนหิมะเลยนะครับนี่เกาะขึ้นเต็มองค์พระเลยนะครับนี่ จับองค์นี้ทีไรเนี่ยขนลุกขนพองนะเพื่อนๆเรียกว่า เซียนปราบเซียนนะครับองค์นี้หักปากกาเซียนเลยนะ ดูพิมพ์นี่เขาก็ไม่มองแล้วนะครับ ผิดพิมพ์เขาว่าอย่างนั้นนะ แล้วก็สุดท้าย มาอยู่ที่เราคนมองคนเห็นนะครับเพื่อนๆนี่แหละครับ บุญใครวาสนามันนะเพื่อนๆ เนี่ยเพื่อนๆดูนะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆดูองค์นี้แล้วพอกระจ่างเลยนะครับ เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ